สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนพศรบุญอาจนะคะ หรือว่าครูหน่อยนะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะคะ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่นะคะผ้าขนหนูแปลงร่างนะคะ ซึ่งที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นผ้าขนหนูซึ่งเราพับเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะขอแนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของพี่ผีเสื้อตัวน้อยๆนะคะ น่ารักกันไหมคะ ตัวนี้พี่นกฮูกนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้พี่ปลาหมึกนะคะ อันนี้พี่หมานะคะ น้องๆเด็กๆนะคะ อยากเรียนรู้เรื่องของการพับผ้าขนหนูนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ หรือว่าผู้ปกครองที่สนใจนะคะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้นี้ได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้วของเรานะคะ ซึ่งเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะ คุณครูพี่หน่อยนะคะ รอสอนส่งเสริมกิจกรรมการพับผ้าขนหนู ให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือว่านวัตกรรมใหม่ผ้าขนหนูแปลงร่างกันนะคะ แล้วพบกันนะคะที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้วของเรานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ